ขอความเจริญในพระสัทธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน พูดถึงการสร้างแรงจูงใจในการบริหารลูกหลานต่อมาในการศึกษา งบการศึกษาเรามีนิดเดียวท่าน อาตมาเสนองี้ได้ไหมท่าน ไม่ต้องเคืองกันนะ ไอ้งบประมาณที่ไปทำภาพยนตร์และโฆษณา เรื่องอุบัติภัยทางถนนเนี่ย ปีละเท่าไหร่หนึ่งนะท่านนะ สองรณรงค์เรื่องเหล้าสามเรื่องบุหรี่เนี่ยเอาสามงบมารวมกันเป็นงบบริสุทธิ์ ให้เด็กต่างจังหวัดไปเลยท่าน ต่อไฟฟ้าไปเลย ซื้อจอใหญ่ให้มันเลยเดี๋ยวมันก็เป็น 5G แล้วท่าน 5G นี่นะผ่าตัดยังดูข้างในได้ท่าน เดี๋ยวว่าแต่ภาพยนตร์เลยนะ ต่อไปหมอผ่าตัดเนี่ยสบายแล้วท่านลูกศิษย์อยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมท่าน เปิด 5G ดูต่อสัญญาณเข้ากับเครื่องนี้นะ แย่กล้องไปอะไรไปมีกล้องตั้งข้างนอกแย่กล้องไปข้างใน หมอใหญ่อยู่ทางนี้ท่านโรงพยาบาลดังๆบอกลูกศิษย์เลยผ่าตัดอย่างนั้น ยกเว้นเครื่องมือไม่พอ การศึกษาก็เหมือนกันไอ้สามงบเนี่ยให้เด็กได้ไหม เดี๋ยวจะไปกินของเขานะท่าน ท่านไม่ต้องไปรณรงค์เรื่องสูบบุหรี่แล้วท่านไม่ต้องไปรณรงค์มันสูบมันก็ตายไปเองเนี่ยเขาก็รู้กันหมดแล้ว ที่ซองบุหรี่มันก็มีโฆษณาก็มันอยู่แล้ว เสียค่าโฆษณา นะแล้วหนังก็ซ้ำซากอยู่นั่นแหละไม่ได้สร้างแรงประทับใจอะไรเลย งบที่ละ ต่อต้านอุบัติภัยทางถนนปีละกี่พันล้าน อาตมาไม่เห็นมันลดลงเลยไม่เห็นลดลงหนึ่งคนมันไม่เชื่อ หรือคนมันโง่ หรือการทำงานไม่ได้ผลไม่ได้สร้างแรงจูงใจ เอางบนี่นะฮะอุบัติภัยทางถนนไปให้ปอเต็กตึงไปให้หน่วยองค์กรดีกว่าแต่อาตมาไม่ขอให้เด็กสิครับ ให้เด็ก แล้วปรับระบบนี้ไปเลยท่าน งบบุหรี่งบการต่อต้านสุรา เขาก็ขายของเขาก็แล้วไปขึ้นราคาเขา ไอ้สุราเนี่ยท่านนะฮะ เขาไม่ได้เอาปืนมาจี้หัวกระบาลให้คนซื้อมาอะไรล่ะ อาตมาไม่เคยว่านะมันอยู่ที่คนซื้อ แต่เราไปขึ้นภาษีเขาแล้วเอาภาษีเขามารณรงค์เรื่องนี้ท่านเรื่องสุขภาพกับเรื่องอะไรอุบัติเหตุ ทำไมไม่ให้เด็กมันมีความรู้แล้วท่านแล้วทำสื่อยัดเด็กไปเลย สื่อในอินเทอร์เน็ตเนี่ยท่านที่เขาเรียนหนังสือกันอยู่เนี่ย ที่เวลานั้นก่อนจะขึ้นเรื่องนี้เขาบอกข้ามโฆษณาได้เดี๋ยวห้ามข้าม ก่อนคุณจะเรียนเรื่องนี้คุณต้องดูอันนี้ เสียเงินไปกี่ตังค์ท่านกดแป๊บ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 อาตมาก็ทำได้ ให้เลขาทำแป๊บเดียวเสร็จ ไม่ต้องไปเสียเงิน อันนั้นไปพัฒนาเด็กดีกว่าคนอื่นอาจจะไม่พูดท่านแต่อาตมาพูด และจะตามเรื่องนี้อย่างกระชั้นชิด รวมทั้งอะไรฮะ งบประมาณที่ให้ โทรทัศน์บางช่องไปว่ามันสมิทธิผลท่านเคยไปควบคุมว่าผลิตรายการเพื่อเด็กเพื่ออะไรอย่างไร ต้องเอาโทรทัศน์ช่องนั้นนะท่าน มาปรับปรุงเป็นช่องการศึกษา แล้วถามว่าเขามีความรู้ไหมเขามีความรู้ แต่เขาไม่ให้นโยบายเขาไอ้เรื่องดาลงดาราจะเลิกกันหย่ากันแต่งงานกันเนี่ยก็ส่งเขาสิเลิกสักทีเถอะก็เรื่องผัวเขาเมียเขา สามงบเนี่ย แปลมาเป็นงบเพื่อเด็กเพื่อการศึกษาและเพื่อแก้ข้อขัดข้องให้เขา อย่าท้องเขาหิว เท่านี้ เราสามารถพัฒนาประเทศชาติได้เมื่อเขามีความรู้และสร้างแรงจูงใจเขาจะมาทดแทน หนึ่งคนดีๆอย่างเราสองเขาจะมาทดแทนคนชั่วๆที่กำลังจะตายไป